กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าอาบะเรนเจอร์ตอนที่ สามสิบแปด ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าไว้ลายอาบักเรพิงตัดมาที่ร้านทั้งสามกำลังนั่งปรึกษากันอยู่ แล้วยายตองก็มาในสภาพใหม่เพราะหนีออกจากบ้านมา แล้วก็จะมาทำงานที่นี่ ก็ให้คิดว่าตอนนี้นั้นกำลังย้ายบ้านอยู่ ตัดมาที่ยานออกมาทรีนอยหมายเลข ยี่สิบ ตัดมาที่ทั้งหมดซึ่งยายตองนั้นต้องไปต่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็มีคนมา นั่นคือพ่อกับแม่ของยายตองนั่นเอง แล้วก็ลากกลับไปสัญญาณประตูมิติก็ดังขึ้นตัดมาที่คู่รักดอกไม้น่าเกลียดจังเลยว่าไงนะหนีแล้วโว้ยโดนไปซะจนกลายเป็นดอกไม้โดนไปอีกไปอีกคู่เต็มถนนละทั้งสามก็มาแปลงร่างตัดมาที่ฝั่งนี้ยายตองก็บอกความจริงไปใครจะไปเชื่อล่ะครับส่วนทางนี้ก็โจมตีไปโดนกลับลียูเอลก็มาแล้วก็ไปตัดมาที่ทั้งสองกำลังคุยกันแล้วก็หายไปตัดมาที่ยายตองกำลังทำตัดมาตอนเช้าทรีน้อยก็ออกอาละวาดยายตองก็พามาดูทั้งสามก็มาแปลงร่างหายไปปรากฏตัวถ้าไม่ทำก็ไม่ยอมก็รวมตัวยายตองก็โดนทั้งสามก็โกรธเปิดพลังเดโดกัสดักกันไนกับลียูเอลก็มากระจอกทันทีเตรียมตัวตายโดนแทงเป็นฝีมือของชุดเกราะดำนั่นเองเดินไปสู้หันมาก็ไปสู้จนหมวกหลุดนั่นคืออาสกานั่นเองกำลังคิดอยู่ย้อนความทรงจำดูเหมือนจะจำได้ทั้งหมดละแต่ว่ายังไงอาสกาก็จำไม่ได้รวบรวมพลังไว้แล้วก็ฟันไประเบิดอย่างรุนแรงเดินเข้ามาใกล้แล้วก็ปวดหัวจากไปทั้งสามก็กลับไปทั้งสามก็สงสัยก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับที่เกนเกนเกน บายฮะ